สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองสวยๆนะคะ บอดี้ก็สวยๆเลยนะคะ Isuzu D-MAX Gold ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์แปด นะคะ ไฟฟ้าค่ะ คันนี้วางเครื่อง หนึ่ง เจ แซด มานะคะ ใช้งานดีค่ะ อัตราการเร่งดีใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะทุกท่าน ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้ไม่แก๊สนะคะ ดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ รถสวยเลยทีเดียวค่ะ สีสันรอบคันนี้ยังเงางามวิ้งวับเลยนะคะ ล้อแม็กหล่อๆ ดอกยางยังดีค่ะ เกียร์เข้าปกตินะคะ เครื่องดีค่ะ เพิ่งวางเครื่อง หนึ่ง เจ แซด มานะคะ สวยงามมากค่ะ ภายในก็ตัดลายไม้งดงามนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าแผงประตูสวยๆ ท่านใดสนใจนะคะ เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดูรถได้ที่บางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสายตรงหาผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไม่ใช่ในหน้า สำหรับวันนี้ก็พาชมรอบๆคันเรียบร้อยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ